จำเรื่องนี้ให้แม่น อยากชนะในความรักความสัมพันธ์เข้าใจเรื่องสมอง นะครับเหมือนตัวอย่างที่ครูคมเอาให้ดูครับว่า The Psychology of Money วิธีที่ทำให้เราเนี่ย บริหารการเงินได้จิตวิทยาในการทำให้ให้เราประสบความสำเร็จมั่งคั่ง มันก็เกิดจากเรื่องสมองครับวิธีคือการบริหารเนี่ยมันครอบคลุมกันไปทั้งหมดเลยไม่ว่าเป็นเรื่องของสุขภาพการศึกษาเรื่องของความมั่งคั่งการเงินหรือเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆล้วนใช้สมองในการดิว นะครับ นะเขาไม่รักก็ปล่อยเขาไปเขาไม่รักก็ปล่อยเขาไปนะครับบางคนก็อาจจะพูดแบบนี้หนังสือเล่มเดิมอ่านกี่ครั้งก็เหมือนเดิม แต่คุณไม่เคยคิดกลับมาเลยว่า หนังสือเล่มเดิมที่อ่านกี่ครั้งก็เหมือนเดิมเป็นเพียงเพราะคุณแปลภาษาผิดหรือเปล่า <laughs> คุณแปลภาษาผิดหรือเปล่าคุณเข้าใจเนื้อหาในหนังสือผิดไปหรือเปล่า นะครับไม่ใช่อ่านกี่ครั้งก็ออกมาเหมือนเดิมอ่านกี่ครั้งก็ออกมาเหมือนเดิมคุณไม่เข้าใจมันหรือเปล่าคุณไม่เข้าใจเนื้อหาหรือเปล่าคุณไม่เข้าใจสารบัญหรือเปล่าคุณไม่เข้าใจสรุปหรือเปล่า คุณไม่เข้าใจเค้าโครงเรื่องมันหรือเปล่า เห็นไหมครับ แต่ถ้าคุณอยากจะเชื่อว่าเล่มเดิมอ่านกี่ครั้งก็จบเหมือนเดิมก็อันนี้ก็แล้วแต่ นะครับครูเพียงแค่โยนทางเลือกให้อีกทางหนึ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่ต้องเสียใจ เพื่อคุณจะได้ไม่ต้องถูกทิ้งเพื่อคุณจะได้ไม่ต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่แล้วเริ่มต้นใหม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับ และที่ผ่านมาครูก็ไม่มั่นใจว่าเขาผิดจริงๆเราผิดจริงๆหรือเราเพียงแค่ บริหารความรักความสัมพันธ์กันไม่เป็น แค่นั้นนะครับ นะครับนี่คือสารจากพ่อมด <laughs> ที่อยากบอกคุณครับ